มีของเล่นใหม่มาให้นีออนนี่ไงคะสนใจน้องตาโตไหมคะ ใจไหม ใจไหม ออนสนใจอ่ะ ออนสนใจอยู่ค่ะ กับน้องหน่อย น้องหน่อย น้องตาโต แม่มีของเล่นใหม่มาให้นีออนด้วยเอานีออนคะ ออนคะ ของเล่นใหม่ค่ะแม่ ออนชอบออนชอบ น้องตาโต คุณโตก็อยากเล่นด้วยมาเร็วๆ โตก็อยากเล่นด้วย ใครจะเอาใครจะเอาเร็วๆเร็ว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  วางนีออนกับฟูโตะใครจะเอา ใครจะเอา น้องตาโต ของเล่นใหม่ของนีออน สนใจไหมลูก ใจไหม ฟูโตะสนใจ นีออนฟูโตะสนใจ โตสนใจไหม ออนไม่สนใจเหรอ ออนไม่สนใจเหรอ ของเล่นใหม่อ่ะออนไม่สนใจ เล่นอยู่ออนเล่นอยู่แม่เอ็นเล่นอยู่